เที่ยวโทโฮคุ Green Season จัดเต็ม หก วัน สี่ คืนไปไหนบ้าง เริ่ม ครั้งนี้บินไปกับ Japan Airlines นะ มีบริการอาหารบนเครื่อง ถึงแล้วก็จะนั่งชินคันเซ็นไปที่สถานีฟุกุชิมะ นี่คือไกด์ของเราเซนุมะซัง ทานมื้อเที่ยงที่บุฟเฟ่ราเมง จากนั้นไปเดินป่าชมบึง ห้า สี คือสวยมาก ต่อด้วยปราสาทซึรุกะ คืนแรกพักที่เรียวกังหนึ่งใน location ของอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูร วันที่ สาม เดินเล่นหมู่บ้านโออุจิจูคุ กิจกรรมระบายสี ทานโซบะต้นหอม เก็บสตรอเบอรี่ทานสดๆจากต้น เดินเล่นช้อปปิ้งย่านการค้าเซนไดที่บอกว่าช็อปแบรนด์เนมเพียบ ชมระบำนกกระจอกพักในเมืองเซนไดเลยนะกลางเมืองเลย วันที่ สี่ เดินตลาดเช้าเซนได มาทานปลาดิบที่นี่ได้นะสดมาก ชมพิพิธภัณฑ์มังงะอิชิโนโมริ นั่งเรือข้ามเกาะไปหาน้องแมวที่เกาะทาชิโอจิมะ คืนนี้พักที่เรียวกังนะ วันที่ ห้า ตื่นเช้าไปขึ้นบอลลูนลอยฟ้ามัตสึชิมะ คือเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลย ไปต่อที่วัดซุยกันจิ วัดเอ็นซืออิน โดดเด่นในเรื่องของความรักไปขอคู่กันได้นะ สวนดอกไม้ยาคุไรที่จัดแสดงดอกไม้ตามฤดูกาล ไปต่อที่อาคิอุวิลเลจและแวะชมหุบผาไรไรเคียว คืนนี้พักที่เรียวกังนะ วันที่ หก ชมน้ำตกอาคิอุ
สุสานซุยโฮเดน
ซากปราสาทเซนได ชมปากปล่องภูเขาไฟโอคามะ เป็นอันจบทริป ทริปนี้อาหารครบพรีเมียมสุดๆ คลิปหน้าเจาะลึกแต่ละที่เที่ยว เจอกันใหม่ บาย